เหมือนพอเข้าไปทางไทยเลย
อืม
ทางไทย รถเมียงอ่ะ
ใช่
เอออันเก่า เดี๋ยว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  อ๋อ บุญทันเรื่องอะไรเราเคยมาล่ะ
มาแล้วซอกบอนจอด รถตัวนี้นะ โอเค ถึงบอนจอดรถปีก่อน ลงไปเอาปีบ่
พี่ปะได้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นจดให้จดให้
จะเท่าไหร่ก่อน ได้พอมั้ย เท่าไหร่
โอ้โห ปีฝั่งรถห้าสิบพัน
ฮะ
จะขี่ป๊าป๊า
มีเดียวนี่แหละเนาะโอเค มาสัญญาณเอาไว้ เห็นบ่
ว้า มาเบิ่งรถถังบ่ ว้าว รถถัง
จะเอาสีดำออกไปมันปืนอ่ะ
แม่นแล้ว
จะปืนแถบอ่ะ
ปืน ปืนตัวนั้นมันปืน
แล้วมันอ๋อรถจักร รถจักร โอ้ยตำรวจ รถจักรตำรวจ
อืม
เนี่ย
เออ
เนี่ย
แม่นแล้ว ได้บ่ได้ให้
จอกเท่าใด
มาแล้วไปกันเส้นดีๆแบบนี้นะคะอยู่ในซีนของเราแล้วสบายดีทุกท่านสามารถเข้ามาปรึกษาปัญหาการน้องของชาได้
ว้า
เราก็ว่าจะเป็นน้องเล่นเป็นแอลเป็นอย่างเป็นคอเป็นอย่างเราสามารถลองมาลองเบิ่งก่อนได้
<laughs> เอาจอกเดียวว่ะ
ลองเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนหมอนเดิมเราเพื่อการน้องของทานจะได้ดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยวเขารู้อีกจอกหนึ่งได้บ่ ไหน พ่นพ่นไฟเบิ่งพ่นไฟเบิ่งพ่นควัน
อาเจ้าสบายดีผู้บ่าวบูจิมิเทล สนใจเป็นหมอนโลตัสของพวกเราบ่
อ่าเรามีหมอนกอดพ่อมันว่า ซื้อหมอนกอดด้วยกันแถมคนกอดพ่อ
น่ะ น่าของลูก
อ่าสำหรับโปรโมชั่นของพวกเราเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงสองแสนห้าสิบพันกีบ
จับดีๆตก
กับหมอนโลตัสจากทางแบรนด์ของพวกเรานั่นเอง เป็นหมอนที่มีคุณภาพเนาะ
ค่อยๆไป
น่ากินปะ
เฮ็ดจากเส้นใยสังเคราะห์คอมพิวเตอร์เพอร์ฟิลนั่นเอง
เดี๋ยวพี่สีเด้อ สองแสนห้าสิบพันแม่นพับเบิ่งก่อนก็ได้
ว้าว
เบิ่งป้าป้ากินเบิ่งดู
เอาเอาซิมของลูกแล้วบัดนี้นะ พ่อก็อยากกินบัดนี้นะ
อ่าและนอกจากโปรโมชั่นหมอนที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วเรายังมีเป็นโปรโมชั่นผ้าปูเนาะที่ลดสูงสุดถึง
ใส่ทอง
อย่าคุณเด้เนี่ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นถ่ายก่อน ให้เพิ่นถ่ายก่อน บอกไปไหม
หน้าไปหน้าไปไหม
กล้องให้ไหม กล้องไหม
โอเค ไว้ไว้เบิ่งกล้องไปน่ะ one two three บ่เอาวะ
กินกระแลม เอาตัวรอดให้แม่แซ่บนะลูก
สำคัญอีกครั้งหนึ่งเนาะถึงเจ้าของพวงกระแจรถ
ตัวนี้มันมีสองอันเลยนี่
ซึ่งว่าเป็นรถจักรยี่ห้อฮอนด้าเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าได้เฮ็ดกระแจตกเฮียมาพัวพันได้เด้ออยู่จุดประชาสัมพันธ์เป็นพวงกระแจตัวหนอนเนาะ
ลูกเอาตัวไหน เอาตัวนี้บอก orange ตัวไหน
เดี๋ยว วะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังอ่อนโอเคโอเคเอาเบิ่ง โอ้ยมันอะไร
แซ่บบ่
อ้าวการรถ จับจับดีๆเด้อจับดีๆ อ่ะโอเค
แซ่บบ่
เออเฮ้เดี๋ยวจะ
เป็นการรถเลยบ่
เออ มา อืมยังไง โดย ฮะ ຂາຍຂາຍແນວໃດ
ກ່ອງໜຶ່งຊາວห้า
ຮະ
ກ່ອງໜຶ່งຊາວห้า
ເອີເອົາ
ກອກໜຶ່ງຊາວຫ້າ
ເອົາປະສົມກັນນະ
ເອີ ໂอเค ອັດ <laughs> ເອົາແມ່ລູກ ໂອເຄ ຂອບໃຈແນ່
ມາທ່ຽວບຸນທາດຫຼວງມ່ວນບໍ່ມ່ວນ ໄດ້ກິນຫຍັງແນ່
ກິນຈານນີ້
ໄດ້ກິນເຂົ້າໜົມຄວັນປະເຂົ້າໜົມຄວັນກິນແລ້ວແຊບບໍ່
ເມື່ອຍ ນັ່ງພັກຂາເມື່ອຍ ແຊບບໍ່ແຊບບໍ່?